ถ้าเรามีผู้กำกับ หรือตำรวจที่อยู่โรงพักทั้งหมดเนี่ยเข้าไปดูแลประชาชนไม่ต้องไปวิ่งเต้นไม่ต้องไปหาใครเขาไปทำงานให้ประชาชน รักษาความสุขเรียบร้อยตลอดวันให้ประชาชน มีผู้บังคับการ แปดสิบเจ็ด คน คือผู้บังคับการจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด และในนครบาลอีก เก้า คนไปกำกับดูแล แค่นี้ประชาชนก็มีความสุข จากการปฏิรูปตำรวจ ประชาชนต้องการอะไรจากตำรวจตลอดทั้งวันเนี่ยตั้งแต่เช้าเขาตื่นมาเนี่ยบ้านเขาไม่ถูกงัดเขาไปทำงานรถไม่ต้องติดมากนัก กลางวันไปกินข้าวไม่รถไม่โดนงัดตกเย็นกลับบ้านหลับนอนมีความสุขไม่ต้องกลัวว่าคนร้ายจะงัดบ้าน ผมคงขอเอาร่างกฎหมายสองฉบับเนี่ยที่จะเข้าไปสู่การซึ่งเข้าการพิจารณาเข้าไปสู่การพิจารณาของครม.แล้วจะเข้าสภาเนี่ยมาเป็นหลักแล้วกันว่า ผลของการ ปฏิรูปโดยร่างกฎหมายทั้งสองฉบับนี้นะ ในภาพรวม ก่อนอื่นเราพูดเรื่องปฏิรูปเราต้องพูดว่าประชาชนต้องการอะไรจากตำรวจ ผมคิดว่าประชาชนต้องการว่าตลอดทั้งวันเนี่ย ตั้งแต่เช้าเขาตื่นมาเนี่ยบ้านเขาไม่ถูกงัด เขาไปทำงานรถไม่ต้องติดมากนัก กลางวัน ไปกินข้าว ไม่รถไม่โดนงัดตกเย็นกลับบ้าน หลับนอนมีความสุขไม่ต้องกลัวว่าคนร้ายจะงัดบ้าน ในสังคมที่เขาอยู่ ไม่มีบ่อนการพนัน ไม่มีสารประการผิดกฎหมายไม่มีนักเลงที่จะมาคอยละลานลูกหลานเขาหรือตัวเขา แค่นี้ผมเชื่อว่าประชาชนเนี่ยมีความสุข และชื่นชอบตำรวจแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย ทำแบบนี้ได้ไหม มันก็ต้องย้อนกลับไปว่าความสุขของประชาชนที่ผมกล่าวเนี่ยทั้งวันนั่นนะมันจะเกิดขึ้นได้จากอะไร เรียนเลยครับว่ามันเกิดจาก โรงพัก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โรงพัก ครอบคลุมทั่วประเทศ ทั้งบชน.และภูธร หนึ่งถึงเก้า ถ้าเรามีผู้กำกับ หรือตำรวจที่อยู่โรงพักทั้งหมดเนี่ยเข้าไปดูแลประชาชนไม่ต้องไปวิ่งเต้นไม่ต้องไปหาใครเขาไปทำงานให้ประชาชน รักษาความสุขเรียบร้อยตลอดวันให้ประชาชน มีผู้บังคับการ แปดสิบเจ็ด คน คือผู้บังคับการจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด และในนครบาลอีก เก้า คนไปกำกับดูแล แค่นี้ประชาชนก็มีความสุข จากการปฏิรูปตำรวจ ถามคำถาม แล้วผู้กำกับกับผู้การเนี่ยมันจะเข้าไปดูแลประชาชนเนี่ยอย่างไร ทำไมมันถึงไม่เกิดขึ้น ผมตอบได้เลยว่าผู้กำกับกับผู้การเนี่ย ที่ยังไม่ทำหน้าที่ไปดูแลประชาชนให้เกิดความสุข อย่างที่ผ่านมาเนี่ย คนสองกลุ่มเนี่ยมันจะเกิดมาจาก ผู้บัญชาสามระดับ หนึ่งคือผู้บัญชาการ สองคือคณะกรรมการกตลซึ่งเป็นองค์กรกลางงานบุคคลสามก็คือผบตร ถ้าสามคนนี้เป็นหลัก มันการสรรหาผู้กำกับหรือผู้การ มันก็จะได้ผู้กำกับและผู้การอย่างที่ผมบอก แต่ทุกวันนี้ ตัวผู้จัดการเอง ก็ยังจะต้องวิ่งเต้น ตามร่างกฎหมายฉบับนี้ ถ้าเราทำตามนี้ มันก็จะมีผู้จัดการสี่แบบ ที่จะต้องวิ่งเต้น ผมใช้ว่าวิ่งวิ่งเต้นเพราะว่าการจะเป็นผู้จัดการตรงไหน ขึ้นอยู่กับผู้บัญชา ที่ผมบอกสี่แบบคือแบบที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้จัดการที่ทุกคนอยากเป็นก็คือผู้จัดการนครบาลผู้จัดการภูธรหนึ่งถึงเก้าและผู้จัดการในหน่วยปฏิบัติอีกหกหน่วยอย่างเช่นตชดสตมท่องเที่ยวสันติบาลปสอะไรพวกนี้สิบหก สิบหกคนสิบหกที่ที่ทุกคนอยากเป็น ส่วนที่เหลืออีกสิบสามที่ เป็นผู้ ผู้บัญชาการฝ่ายอำนวยการ กลุ่มหนึ่งห้าคน มีอำนาจแต่งตั้งแต่อีกแปดคนไม่มีอำนาจแต่งตั้ง ผู้จัดการอีกประเภทหนึ่งคือผู้จัดการประจำอย่างเช่นเจเล ทั้งหมดเนี่ยมียี่สิบเก้ากองบัญชาการสี่สิบสองผู้บัญชาการ แต่มีถึงสี่แบบใครๆก็อยากเป็นผู้จัดการแบบที่หนึ่ง ฉะนั้น ก็ต้องไปวิ่งเต้นไปหาผู้มีอำนาจไปขอเพื่อจะเป็น เมื่อผู้บัญชาการจะต้องทำอย่างนี้แล้วเนี่ย การสรรหาผู้กำกับหรือผู้การเนี่ย จะเป็นตัวตัวเองได้ไหมท่านก็ลองคิดดูเอา ข้อที่สองคือกตลกตลเนี่ยต้องเป็นองค์กรกลางที่คอยดูแลแต่องค์กรกลางตาม กฎหมายฉบับนี้เนี่ย มีผบมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานรอง มีผบตรเป็นรองประธาน มีรองผบตรที่มาจากการ คัดเลือกแต่งตั้ง ของนายก ในสายสอบสวนสายปราบปรามและสายบริหารอย่างละคน ผมถามว่ารองผบตรงนี้เนี่ย ที่จะมาเป็นกตลเนี่ย เขาจะเป็นยังไง เพราะเขาจะต้องขออันดับหนึ่งคือขอไปเป็นรองผบตรให้ได้อย่าไปเป็นที่ปรึกษาสบสิบ ขอระดับที่สองคือขอผบตรที่จะอยู่ในงานสอบสวนปราบปรามหรือบริหาร และขออันดับที่สามคือไปขอนายกว่าเลือกผมเป็นกตล ผมถามว่ารองผบที่เป็นกตลเนี่ย จะเป็น rubber stamp หรือจะกล้าออกเสียงกตลส่วนที่เหลือกตลผู้ทรงวุฒิประหลาดมาก ให้ตำรวจตั้งร้อยตำรวจตรีเป็นคนเลือก ผู้ที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว หนึ่งปี คืออายุหกสิบเอ็ดถึงอายุเจ็ดสิบ จะมีคนที่เขาที่ครบคุณสมบัติตามนี้เนี่ยเป็นร้อยคน ให้ร้อยตำรวจตรีเลือกผมถามคำถามว่า ร้อยตำรวจตรีเหล่านั้นจะรู้จัก คนเป็นร้อยตรงนั้นสักกี่คน แล้วน้ำหนักของร้อยตำรวจตรีถึงร้อยตำรวจเอกเนี่ยมีจำนวนมากรองสารวัตร กับน้ำหนักของ คนที่เป็นระดับผู้บังคับการหรือผู้กำกับมันหายไปไหน การเลือกตำรวจเป็นร้อยโดยกตลจัดเลือกตั้งแบบนี้เนี่ย จะได้กตลที่ดีได้อย่างไร ผู้ทรงวุฒิข้อต่อมาก็คือนายกไปสรรหาโดยหารือกับประธานศาลฎีกาประธานรัฐสภาเอามาหกคนแล้วก็มาให้ร้อยตำรวจตรีเลือกผู้จัดการเลือกตั้งคือกต ผมถามว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ และทำไมถึงต้องทำขนาดนั้นในส่วนผู้ทรงวุฒิที่จะให้ นายกเลือกก็ไม่ต้องให้ตำรวจเลือกก็ได้เพราะยังไงก็อยู่ในส่วนที่นายกเลือก และเมื่อนายกเลือกผมถามว่ากตลทั้งกตลเนี่ยมันจะเป็นกตลที่ มีคุณภาพได้อย่างไร ในทั้งสองสามส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่มาจาก หน่วยงานต่างๆ เท่าที่ผมมีประสบการณ์ คนเหล่านั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรในกรมตำรวจมากนัก เข้ามาแล้ว ก็จะต้องมาถามว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้ และสุดท้ายก็คือมาขอโควต้า ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับตำรวจ เมื่อมีกตลลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเชื่อมั่นได้ว่าจะดูแล การแต่งตั้งให้เป็นธรรมได้ และกตลแบบนี้จะเป็นคนสรรหาผบตรถามว่าจะได้ผบตรแบบใด ในเมื่อทั้งสามส่วนคือผู้จัดการกตลและผบตรเนี่ย มันไม่เป็นหลัก แน่นอนท่านก็จะไม่ได้ผู้กำกับที่ดูแลประชาชนท่านก็ไม่ได้ผู้การที่ดูแลประชาชน ทั้งหมดก็จะเข้าสู่กระบวนการที่ต้องไปหาผู้มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองหรือผู้อำนาจที่มีอำนาจด้านการเงินในสังคมเรา เมื่อต้องไปหาถามว่า เขาเหล่านั้นจะอยู่ดูแลประชาชนหรือเขาจะต้องไปอยู่หน้าบ้านของผู้มีอำนาจทั้งหลาย ผมบอกได้เลยนะครับว่าในเรื่องการปฏิรูปตำรวจเนี่ย ตัวชี้วัดไม่ได้ยากอะไร ถ้าเมื่อท่านบอกปฏิรูปแล้วเนี่ยตำรวจไปดูแลประชาชนไปหาประชาชนไม่ไปหาผู้มีอำนาจนั่นแหละคือท่านปฏิรูปตำรวจสำเร็จแล้วตราบใดที่ท่านยังเห็นตำรวจไปอยู่หน้าบ้านผู้มีอำนาจทั้งหลายแหล่ นั่นไม่ใช่เป็นการปฏิรูปตำรวจเพื่อประชาชนแต่เป็นการปฏิรูปตำรวจเพื่อผู้มีอำนาจ คำตอบนี้คง คงพอที่สังคมจะเข้าใจในเรื่องการปฏิรูปตำรวจ ฉะนั้นร่างกฎหมายทั้งสองฉบับเนี่ย ไม่ใช่เป็นการปฏิรูปตำรวจเพื่อประชาชน มันไม่ใช่เรื่องยากเลย หลักสำคัญ ผู้มีอำนาจในปัจจุบัน จะต้องเสียสละอำนาจ ตัวเองที่มีอยู่ คิดเสมอว่าการแต่งตั้ง ไม่ใช่เพื่อทำให้คนที่รับการแต่งตั้งมาหาท่าน ท่านวางกรอบการแต่งตั้งเพื่อให้คนไปทำงานให้ประชาชน อย่าวางกรอบการแต่งตั้งเพื่อให้เขามาหาท่าน ทำได้ไม่ยากเลย นะครับการแต่งตั้งระดับล่าง นะครับระดับปฏิบัติที่ต้องดูแลประชาชน ท่านต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการออกความเห็นหรือประเมินตำรวจเหล่านั้น เมื่อประชาชน ที่จะต้องมีส่วนร่วมในการประเมินตำรวจเพราะตำรวจต้องออกไปดูประชาชนคนที่เห็นตำรวจทำงานมันคือประชาชนไม่ใช่นาย นายเห็นเพียงเล็กน้อยนายฟังแต่วิทยุ แต่ประชาชนเท่านั้นที่จะเห็นว่าตำรวจทำงานจริงหรือเปล่า ท่านให้ ประชาชนมีส่วนในการประเมินผลและมีส่วนร่วมในการให้ความเห็นว่าตำรวจคนนั้นคนไหนทำงานดีและควรจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีเรื่องยาก ผมจำได้ว่าในการปฏิรูปตำรวจของชุดที่สาม และมีหลักฐานอยู่ที่สภาได้มีการทำเรื่องนี้ไว้แล้วว่ามันสามารถให้ประชาชนประเมินตำรวจเพื่อการแต่งตั้งได้ ถ้าประชาชนประเมินตำรวจเพื่อการแต่งตั้งประชาชนตำรวจก็ต้องไปหาประชาชนไม่มาหาผู้บัญชา นั่นคือส่วนที่อยู่ดูแลประชาชนอีกส่วนหนึ่งคือเมื่อระดับสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ท่านเอาตำแหน่งประจำทั้งหลายแหล่หรือผู้ทรงวุฒิทั้งหลายแหล่เอาออกเถอะครับ ท่านให้ตำรวจระดับผู้การขึ้นไปเนี่ยได้เจริญเติบโตโดยไล่อาวุโสเหมือนผู้พิพากษา คนเป็นถึงระดับผู้จัดการแล้วเนี่ยความรู้ความสามารถไม่ต่างกัน ไม่ต่างกัน ฉะนั้นให้เขาโตแบบไล่อาวุโส เมื่อเขาขึ้นไปเป็นถึงรองผบ.ให้เขาเป็นกตล เขาจะมีความมั่นคงตำแหน่ง ที่จะกล้าออกเสียง ที่จะกล้า ทำอะไรเพื่อส่วนรวม ท่านไล่อาวุโสซะ นะ การเป็นผู้จัดการท่านอย่าให้ผู้จัดการมีสี่แบบ ให้ผู้จัดการเหลือสักสองแบบ เอาผู้จัดการประจำออกไป มียี่สิบเก้ากองบัญชาการก็มียี่สิบเก้าคน นะไม่เปลืองงบประมาณ ตำรวจในสายปฏิบัติก็โตในสายปฏิบัติตำรวจในสายอำนวยการก็โตในสายอำนวยการไม่ต้องมานั่งวิ่งเต้นเขาก็มีความมั่นคงในตัวเขา นะฮะ ผู้จัดการนะครับกตลผบตลถ้ากตลเป็นหลักแล้วเนี่ยคัดเลือกผบตล แน่นอนครับก็ได้ผบตลที่ดีผมอยากจะเพิ่มอีกนิดนะครับในเรื่องของกตลเนี่ย ตำรวจที่อยู่ในราชการไม่ว่าจะเป็นระดับผู้ช่วยผบหรือรองผบเป็นกตลได้ทั้งนั้น ท่านลองลองดูสิครับเอาผู้ช่วยผบรองผบที่รับราชการอยู่เนี่ย ให้ตำรวจระดับผู้กำกับเป็นคนเลือก เข้าไปเป็นกตลทั้งแปดคน มันจะส่งผลต่อการปฏิรูปตำรวจเพราะว่า ต่อไปเนี่ยใครที่อยากจะเป็นกตลใครที่อยากก้าวหน้า ก็ต้องทำตัวให้ดีเพื่อเวลาเป็นผู้ช่วยผบหรือรองผบแล้วเนี่ยลูกน้องจะได้เลือกเข้ามาเป็นกตล และเมื่อลูกน้องเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนท่านอันดับหนึ่งมาตลอดเนี่ย เมื่อจะแต่งตั้งผบตรคงไม่พ้น คนที่ได้อันดับหนึ่งมาตลอด ถ้าท่านทำแบบนี้ นะครับผู้จัดการมีความเข้มแข็งกตลมีความเข้มแข็งผบตรมีความเข้มแข็งก็สามารถสรรหา ผู้กำกับและผู้การไปดูแลประชาชนได้นี่คือการปฏิรูปตำรวจที่จะเกิดผลต่อประชาชนโดยตรง คือ ผมไม่เห็นด้วยเลยกับการที่ตำรวจทำผิดแล้วย้ายออกไป เขาทำผิดที่หนึ่ง ก็ต้องลงโทษเขา นะครับถ้าถึงขนาดไม่สามารถอยู่พื้นที่ได้ไม่ต้องย้ายไปฝ่ายหน่วยการ ไม่ต้องย้ายไปพื้นที่ห่างไกลเพราะก็จะไปสร้างปัญหาในฝ่ายหน่วยการและพื้นที่ห่างไกลอีก สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีตำแหน่งสำรองอยู่เป็นพันๆตำแหน่ง ในเมื่อเป็นคนไม่ดีก็เอาไปสำรองราชการ ไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไรท่านอย่าย้ายไปอย่างนั้น คนทำความดี ให้ไปอยู่โรงพักที่ดีอย่างนี้มันตอบโจทย์ นะแล้วตำรวจก็อยากทำดีแต่คนทำไม่ดีท่านไม่ต้องย้ายท่านย้ายไปเป็นฝ่ายหน่วยการฝ่ายหน่วยการคือสมองท่านก็มีสมองโง่ๆเอาไว้บริหารสำนักงานตำรวจชาติมันไม่ได้ประโยชน์ตำแหน่งอัตราสำรองเนี่ยใช้สิครับกฎหมายให้ใช้ใช้เลย นะครับ ก็นี่แหละครับ ท่านต้องรีบทำเรื่องปฏิรูปตำรวจและต้องปฏิรูปให้ตรงประเด็น นะครับ ไม่ใช่ ด้วยความ ไม่เข้าใจตำรวจแล้วยกร่างกฎหมายปฏิรูปตำรวจลักษณะนี้ ไม่ได้เกิดประโยชน์ ไม่ตรงประเด็นผมเข้าใจผมคิดว่าคณะกรรมการที่ยกร่างเนี่ยก็หวังดีอยากให้ตำรวจเป็นที่พึ่งประชาชน จึงได้ยกร่างขึ้นมาแต่ผมบอกเลยว่า มันไม่ใช่ กฎหมายปฏิรูปตำรวจที่จะทำให้ตำรวจเป็นที่พึ่งประชาชนได้ ขอแก้ใหม่ ทำใหม่ เอาหลักการใหม่ให้ตำรวจเป็นที่พึ่งประชาชนวางหลักการสมัย